เมียเจ้าพ่อตอนที่ยี่สิบเก้า วันนี้มันเป็นวันที่แปลกในขณะทุกคนกำลังทานอาหารเช้า ร่วมกันเนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุด การก้มหน้าก้มตากินอาหารโดยไม่พูดไม่จาและไม่มองใครปกติช่างเจรจาหรือไม่ก็ฉอเลาะพูดจากวนคนอื่นแต่วันนี้กลับไม่ เงียบ และสายตาของมานิตกับแรมที่จ้องมานั้นก็จ้องแทบไม่กระพริบ กายเองมีทีท่าสงสัย แต่ก็ถูกลอย ฉุดลังขึ้นหลังจากที่กินอิ่ม ไปในห้องทำงานกับพี่หน่อยทำอะไรครับ ไปแล้วก็จะรู้เองแหละ ครับ จากนั้นกายก็เรียกก้านเข้าไปกับเขาด้วย ลอยก็ไม่ได้ว่าอะไร ซึ่งการเองก็ดูลุกลี้ลุกลน รีบเดินตามเลยไม่ต้องรอให้พูดซ้ำ มีอะไรหรือเปล่าพี่ลอยเรียกเข้ามาทำไมเนี่ย ก็ ซื้อนี่ให้ โอ้โหแหวนเพชรล่ะครับ ใช่ กะว่าจะซื้อให้ตั้งนานแล้วแต่คราวนี้ ถ้าซื้อมันก็ ดูธรรมดาไปก็เลยสั่งทำน่ะ อืมใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย ใส่ได้อยู่แล้วล่ะ เพราะพี่รู้ไซส์ของเมียดี เมียอะไรเล่าแฟนต่างหาก ยังไม่ได้แต่งงานซะหน่อย อืมอืมแฟนก็แฟน รู้แม้แต่ไซส์ หยุดพูดเลยอายพี่ก้าน กายรู้สึกเขินๆเห็นมองก้าน ที่ยืนเหม่อๆ พี่ก้านเป็นอะไรหรือเปล่าครับพี่ไม่สบายใจเลยหรือเปล่า หรือว่าพี่ลอยทำอะไรก้านเนี่ย เปล่าพี่เปล่าซะหน่อย อย่ามาหาเรื่องพี่หน่อยเลยนะ ก้านแกเป็นอะไรก็บอกน้องกายไปสิ หางานให้ฉันอยู่เรื่อย เออ จะดีอยู่แล้วเชียว พี่เปล่าเป็นไรหรอกน้องกาย พี่แค่มีเรื่องต้องคิดนิดหน่อย คุณลอยผมขออยู่ในห้องนี้นะครับ จะอยู่ทำไมแฟนเขาจะจู๋จีกันมาขัดจังหวะเสียจริงชิ พี่ลอยทำไมพูดอย่างนี้กับพี่ก้านล่ะครับพี่ก้านกำลังไม่สบายใจ ให้เขาอยู่กับเรานี่แหละ อืมแล้วถ้าอยู่ในห้องนี้กับเราแล้วพี่จะจะอะไรครับ เปล่าไม่มีอะไร ถ้างั้นเดี๋ยวผมออกไปชงกาแฟมาให้นะครับ กายพูดแล้วเดินออกไปข้างนอกเหลือก้านกับลอยตามลำพัง แกมีอะไรหรือเปล่ามีปัญหาเรื่องเงิน ไม่ครับ เฮ้ยแล้วก็มีปัญหาอะไรหรือว่าน้อยใจฉันเมื่อวาน มีบ้างครับแต่มันไม่ใช่เรื่องนั้น อู้วะนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย นี่แกเป็นลูกน้องฉันหรือเป็นเจ้านายกันแน่เนี่ย เฮ้ย ถามถึงขนาดนี้ยังไม่ยอมบอก เอาเอาตามสบายเลย พอลูกน้องมันเกิดเกล้า เจ้านายครับ คือผม อย่า อย่าคิดจะร้อง แกไม่ต้องมาเบะใส่ฉัน โอ้ย เอาเป็นว่าแกพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยบอก แต่ห้ามร้องไห้ แล้วน้องกายมาเห็น ก็หาว่าฉันทำอะไรแกอีก แกอยากให้ฉันมีปัญหาครอบครัวหรือไง ครับ ได้ครับ ผมอึบก็ได้ เออ ยังจะฮืออีก ลอยถึงต้องยกมือกุมศีรษะ เอาเป็นว่าก้านนี่ดูแปลกๆก็จริง แต่ยิ่งแปลกมันก็ยิ่งทำให้เขาเดือดร้อน เพราะน้องกายคงจะสงสัยว่าเขาเป็นต้นเหตุ ดีนะ ที่มันอึบได้ทัน ถ้าเกิดร้องไห้ออกมาแล้วกายมาเห็นแล้วก็มีหวังเป็นเรื่องอีกแน่ กาแฟได้ละครับ อันนี้ของพี่ก้านนะ ขอบคุณน้องกายมากครับ ผม พอเขาจะพูดทำท่าจะร้องไห้เมื่อเห็นสายตาของลอย ก็ต้องรีบอึบอึบทันที และไม่พูดอะไรอีก กายหันไปมองลอย พี่ลอยครับ วันนี้วันหยุดเราไปเที่ยวกันดีไหมครับ ไปสิ อยากไปไหนล่ะ หืม ปากก็บอกว่าอยากไปไหน แต่มือเนี่ยกำลังทำงานยิกยิกยิกเลย กายคิดในใจ เออ ผมอยากชวนพ่อไปด้วยนะครับ ไปรับพ่อด้วยได้ไหม กายพยักหน้า แต่ในใจก็คือคิดว่าไปไหนทั้งทีทำไมต้องพาพ่อไปด้วย เฮ้ย แล้วคงไม่ใช่คชาคนเดียวหรอกที่ไป น่าจะเป็นไอ้ก้านด้วยแหละ ลอยถึงกับถอนหายใจเบาๆ ทำไมครับ พี่ไม่อยากไปหรอ อืม อยากไปสิ พี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำนึง ถ้างั้นผมไปแต่งตัวก่อนนะครับ พี่ก้านปะ เราไปแต่งตัวกัน ทั้งสองขึ้นไปบนห้องเพื่อแต่งตัว ลอยถึงกับส่ายหัว เคลียร์งานให้เสร็จ มีเรื่องที่ต้องเซ็นอีกสองสามอย่าง จากนั้นก็ไปแต่งตัวเหมือนกัน พอเดินมาชั้นล่างก็เห็น มานิดและแรม ยืนอยู่ที่รถแล้ว อ้าว นี่แกสองคนไม่ได้ไปไหนกันเหรอเนี่ย เปล่าครับเจ้านาย เจ้านายจะไปไหนกันครับ ผมขอไปด้วย เชี่ย เสียงนี้เป็นเสียงของก้านที่อุทานเบาๆ แต่ที่อุทานดังๆในใจก็คือลอย แค่ก้านไปคนเดียว แถมต้องไปรับกระชาอีก นี่ก็ว่าก้างเยอะแล้ว ไอ้สองคนนี่ไฉนถึงอยากไปกับเขาเนี่ย ช่างไม่รู้กาลเทศะมั่งเลย ว่าอยากไปสวีทกับแฟนสองคน เฮ้ย พวกแกไม่มีอะไรทำกันเหรอ ไม่มีที่ต้องไปหรือไง ต้องมาตามฉันเนี่ย อะไรกันครับ พี่ลอย ไปหลายๆคนสนุกดี เอารถตู้ไปนะครับ อืม ก้านไปเอารถมา ลอยสั่งเพราะขัดใจแฟนไม่ได้ ก้านไปขับรถมา จากนั้น มานิดกับแรมก็แย่งกันนั่งหน้า แกสองคนนี้เป็นอะไรเนี่ย มานิดแกมานั่งกับฉันข้างหลัง ครับ เมื่อลอยเป็นคนตัดสินให้ทำให้มานิด ต้องไปนั่งข้างหลัง ข้างหลังก็คือข้างหลังเลยแหละ เพราะตรงช่วงกลางๆ ทางด้านหน้าเป็นของลอย และน้องกาย ส่วนเขานั่งข้างหลัง รู้สึกขัดใจ เมื่อเห็นไอ้แรม แม่งก็ขัดคอซะจริง ก้างชิ้นใหญ่เลย รู้สึกหงุดหงิด จากนั้น ก็มาคลินิกเพื่อรับคชา แต่คลินิก ก็ปิด ใช่ เพราะว่าพ่อเขาเปิดคลินิกทุกวัน แต่วันนี้ทำไมปิด และเงียบมาก เขาโทรติดต่อพ่อเพื่อให้พ่อลงมารับข้างล่าง แต่ดูเหมือนว่า จะไม่มีคนรับสาย เอ๊ะ พ่อไปไหนนะ กายพูดพร้อมกับชะเง้อมองไปทางด้านบน คงไม่อยู่ละมั้ง พ่อเรามีธุระที่ไหนหรือเปล่า ไม่นะครับ ไม่น่าจะมี ถ้ามีหรือว่าไปไหน พ่อต้องบอกผมที่ครับ เอ๊ะ หรือว่าจะไม่สบาย คุณกระชาเขาเป็นหมอนะน้องกาย พี่ว่าเขาไม่เป็นไรหรอก น่าจะไปธุระซะมากกว่า อืม คงอย่างนั้นละครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเถอะครับ ไว้วันหลังค่อยมารับพ่อไปเที่ยวด้วยก็ได้ อืม พอเขาย้อนกลับขึ้นไปบนรถ ก็เห็นว่าก้านหน้าแดงๆ แล้วก็ตาแดงๆ พี่ก้านเป็นไรหรือเปล่าครับ ไม่สบายหรือเปล่า ก้านส่ายหน้าไปมา ก้มหน้าไม่ยอมสบตาใครเลย อะไรกันเนี่ย เมื่อกี้พี่ก้านก็ยังดีๆอยู่เลย ถ้างั้นพี่ก้านมานั่งข้างผมนะครับ เออ คือ พอเขาจะหันไปเพื่อให้แรมหรือว่ามานิสักคนเป็นคนขับรถ แต่ทั้งสองกลับไปยั่งทางด้านหลัง ทำให้กายหันมามองหน้าลอย มองพี่หมายความว่าไง พี่ลอย สงสัยพี่ต้องขับรถแล้วครับ ฮะ ให้พี่ขับรถ ให้ลูกน้องนั่งเนี่ยนะ โถพี่จะเป็นอะไรไปล่ะครับ แล้วผมจะนั่งเป็นเพื่อนพี่เอง นั่งข้างหน้ากับพี่เลย นะครับ วันนี้เป็นวันสบายๆ อย่าเครียดสิครับ เฮ้ย เอาก็เอา ลอยถอนหายใจก่อนจะขึ้นไปนั่งประจำที่คนขับ มีกายนั่งเคียงข้างเขาอยู่ด้านหน้า กายจับมือเขาเบาๆ เอาเป็นว่าก็ยังดี ขับรถมือหนึ่ง จับมือแฟนมือหนึ่ง มันก็รู้สึกดีไม่ใช่น้อย แต่ศึกใหญ่กลับตกไปอยู่ของก้าน เมื่อก้านต้องมานั่งด้านหลัง และมีแรมกับมานิดนั่งประกบ จากที่เขานั่งเบาะถัดไปกลับมานั่งรวมกันซะแล้ว ด้วยความที่ลอยไม่ได้ขับรถมานาน ทางนั้นเวลาขับรถต้องมีกายคอยบอกเส้นทาง และใช้ จี พี เอส นำทางในสิ่งที่เขาต้องไป เขาจะไปเที่ยวสวนสัตว์กัน แต่ ไม่ได้มองหรือว่าสนใจสามคนที่อยู่ข้างหลังเลย การเองนั่งตัวแข็งก้มหน้านิ่ง รู้สึกถึงลมหายใจแผ่วๆร้อนๆอยู่ที่ข้างหูทั้งสองข้าง แทนที่จะนั่งหน้าตรงไปข้างหน้า พวกนั้นกลับนั่งหันหน้ามาทางก้านซะอย่างนั้น ทำให้ก้านได้แต่ก้มหน้านิ่ง ไม่กล้าหันไปทางไหน แม้แต่ดุกกระดิก แต่หันไปนิดเดียว แก้มของเขาก็ต้องชนจมูกคนใดคนหนึ่งแน่ ไม่ว่าซ้ายหรือขวา ก้านไม่เข้าใจเลยว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น คืนนั้นที่เขาไปผับกับน้องกาย และออกมาทางด้านนอกเมื่อเจ้านายสั่ง ก็เจอสองคนนี่กอดอกมองเขา จ้องมองด้วยสายตาที่โมโห รู้แหละ เพราะเคยเป็นเพื่อนกัน รู้ว่าท่าทางอย่างนี้คือว่าโมโหมาก แต่เขาทำอะไรผิด ยังไม่ทันที่จะพูดอะไร ก็ถูกสองคนนั่นลากเข้ามาในรถ และซักถามเป็นการใหญ่ว่าทำไมถึงไม่ทำตามที่เขาบอก ต้องโทรหาเขาทุกชั่วโมง จากนั้นเขาก็ถูกแรมดึงเข้าไปจูบ และหลังจากนั้นมานิดก็โมโหมาก และเขาก็ถูกมานิดจูบเช่นกัน มันทำให้ก้านงงและโมโหไปหมด เครียด พยายามดิ้นรนผลักสองคนนั่นออกไป แต่คนคนเดียวจะสู้แรงสองคนได้ยังไง อยากจะร้องไห้เสียเหลือเกิน พวกนี้เป็นอะไรกัน ก้านมีทีท่าว่าจะร้องไห้ ทำให้มานิดและแรมหยุดชะงักก่อนจะลงไปยื่นอยู่ข้างรถ และกักตัวก้านเอาไว้ในรถ ไม่ให้ยอมลงมา แต่พวกเขาก็ยังเคืองๆกับสิ่งที่ก้านกระทำ เพราะก้านไม่ยอมโทรหาเขา มารู้อีกทีก็พากันมาเที่ยวผับ มันใช้ได้ซะที่ไหน ในตอนนี้สองคนนั่นก็พยายาม เข้าใกล้เขา ซึ่งเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงและออกห่าง กลัวว่าจะเป็นอย่างเมื่อคืนนี้อีก จนในที่สุดก็โล่งใจเมื่อมาถึงสวนสัตว์สักที เห็นลอยและกาย เดินจูงมือกันไป การที่ลงตามมานิดมาก็ถูกแรมจับข้อมือเอาไว้ จะไปไหน ก็จะตามน้องกายไป จะไปทำไม เจ้านายเขาจะเดินกับแฟน มานี่ ก้านถูกลาก แต่มานิดก็คว้าข้อมือเอาไว้อีกข้างนึง เฮ้ย แกอยากมีปัญหาไง ปล่อยดิวะ แกน่ะละปล่อยไอ้แรม แกคิดนะว่าไอ้ก้านมันอยากไปกับแก แล้วไง ก้านมันอยากไปกับแกงั้นสิ ก้านที่อยู่ตรงกลาง หันซ้ายทีขวาที น้ำตาจะคลอเบ้าอยู่แล้ว อายก็อาย อะไรกันเนี่ย โอ้ย ยอมรับว่าพวกเขาตัวเท่าๆกัน มีก้านที่ตัวใหญ่กว่า เพราะว่าก้านเป็นคนออกกำลังกาย และทำให้เขามีกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเขาไม่ออกกำลังกาย รูปร่างของเขาก็พอๆกับแรมและมานิด ก้านถึงกับทำสีหน้าไม่ถูกเมื่อผู้คนเริ่มมอง พวกนี้ต่างดึงกันไปดึงกันมา ไม่เกรงใจหนวดเขาที่เขามีอยู่เลย โอ้ย ก้านเริ่มอายใช้แรงทั้งหมดที่มีสะบัด ทั้งสองมือที่จับอยู่จนหลุดออกและเดินเลี้ยวๆ แรมและมานิดเดินตามประกบ จะไปไหน รอด้วยสิก้าน นั่นสิ จะไปไหน รอด้วย โอ้ย ไม่ต้องตามมา ตามมาทำไม ไปไหนก็ไป อยากเดินคนเดียว ก้านหันกลับไปตะโกนและรีบเดินหนี แต่มีหรือที่จะหนีเขาสองคนได้พ้น ทางฝั่งน้องกายก็เดินจับมือกับลอย ดูสัตว์ในสวนสัตว์ไปเรื่อยๆ ชอบหรือเปล่า อืม ก็ชอบนะ เหมือนมาทัศนศึกษายังไงไม่รู้ อืม ว่าแดกพี่เหรอเนี่ย เปล่า ก็มันเหมือนจริงๆนี่นา แล้ว แล้วไม่ชอบเหรอ ก็ชอบแหละ ชอบทุกที่ที่มีพี่ลอย ฮ่า ชื่นใจจัง แล้ว แล้วรักพี่หรือเปล่า แหม ต้องให้พูดอีกเหรอ อายนะเนี่ย มีคนมาได้ยิน ไม่ได้ยินหรอก ถ้าอยู่บ้านก็คงดีเนาะ พี่คงได้หอมแก้มสักฟอด แหม ไม่ให้หอมแก้มอย่างเดียวหรอก ให้จูบรัวๆเลย น้องกาย อย่ามาล้อพี่เล่นนะ พี่เอาจริงนะจะบอกให้ ก็กายกลัวจะที่ไหนกันเล่า อืม ถ้างั้นเรากลับบ้านกันดีไหม ลอยทำท่าจูงมือกลับไปที่รถ บ้าเหรอ เพิ่งจะโดนเอง อายเหรอ แก้มแดงเลย น่าจูบชะมัด ขอพี่จูบเลยนะ บ้าบ้า ไม่ได้ ไม่เห็นหรือไง เด็กๆเดินกันเยอะแยะ เดี๋ยวเขามาเห็น อืม ก็ได้ก็ได้ อย่างนั้นพี่ก็พาไปทัศนศึกษาก่อนแล้วกัน พ่อกลับไปจะได้ทำการบ้านกัน พี่ลอย ป้า ลอยยิ้มแล้วโอบไหล่แฟนสุดแสนที่จะน่ารักของเขา เดินชมสัตว์ไปเรื่อยๆ มันก็จริงอย่างที่น้องกายว่า เหมือนเขาพาน้องกายมาทัศนศึกษาจริงๆ ส่วนทางด้านโตเมื่อคืนนี้ก็เล่นออกหืดขึ้นคอ เมื่อเขาไปพบนักการเมืองคนนั้น ถึงแม้เขาจะแต่งหน้าค่อนข้างจัด จัดเลยทีเดียว เอาเป็นว่าให้ลืมหน้าจริงไปเลย แถมแสงไฟในห้องนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะสลัวสลัว มองหน้ากันไม่ชัด และที่สำคัญ นักการเมืองคนนี้ดูเหมือนจะถูกอกถูกใจเขามาก พยายามพาเขาไปเคลมที่อื่น แต่โตก็ปฏิเสธ ในขณะที่เขาหนทางกำลังหนี ดูเหมือนว่านักการเมืองคนนั้นจะติดธุระ และแยกตัวออกไป เขาหันมามองโต ก่อนจะยิ้มให้เล็กน้อย แล้วจะมาหาใหม่ วะ ไม่ต้องมาก็ได้ โตคิดในใจ ส่งยิ้มกลับไป พร้อมกับโบกมือ จากนั้น เมื่อนักการเมืองคนนั้นไปแล้ว โตก็ถึงกับโล่งอก คุณโตครับ เป็นยังไงบ้าง จันเดินเข้ามาหาโต เกือบไม่รอด จันเป็นผู้จัดการร้าน คุณโต แล้วถ้าเกิดเขามาอีกล่ะครับ คุณโตจะทำอย่างนี้อีกหรือเปล่า ไม่แล้ว ฉันจะทำอย่างนั้นได้ยังไง อีกอย่างหนึ่งเขาไม่น่าจะตามฉันได้ ครับ ผมก็ว่าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้น เอาละ ถ้าเขามาอีก เอาเด็กเทรนคนที่ดีที่สุดของร้านเราไปต้อนรับเขา ครับ คุณโต หลังจากผับปิด โตก็ไปที่ร้านตัดผมทันที อ้าว คุณโต วันนี้ เจ๊ เอาเป็นว่าผมของผมเนี่ย ดัดให้หยิกเลยนะเจ๊ เอาให้หยิกๆเลย มีอะไรหรือเปล่าคุณโต ไม่มีอะไร ผมอยากจะเปลี่ยนลุคอะ เออ เจ๊ แต่ว่าลุคผมหยิกของผมเนี่ย คุณใส่เสื้อผ้าแบบไหนดี เออ ก็ได้ทั้งนั้นแหละ คุณโตใส่อะไรก็ดูดีค่ะ โอ้ เจ๊นี่ปากหวานนะเนี่ย พูดจาอย่างนี้ ผมคงไปตัดร้านอื่นไม่ได้แล้ว แหม นานๆทีคุณโตจะมา นานๆมากเลยนะคะ แหม อย่าพูดอย่างนั้นดิครับเจ๊ พอดีผมไม่ค่อยว่างนะครับ โตยิ้ม เมื่อเขาทำผมเสร็จก็เดินออกจากร้าน พอตกเย็นจันเห็นเข้าก็ถึงกับร้องว้าว คุณโต ดูดีขึ้นเยอะเลยครับ อุบะ นี่ฉันไม่ได้ทำให้ดูดี ฉันทำให้เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนเยอะไหมวะ เอ่อ ครับ ก็เยอะอยู่ เออ ดีแล้วล่ะ พวกแกดูแลร้านให้ดี อย่าให้มีเรื่องอีก ถ้ามีอะไรขึ้นไปเรียกฉันในห้องทำงาน นี่คุณโตจะเก็บตัวเลยเหรอครับ บ้า ฉันเป็นเจ้าของร้านนะ แกเป็นผู้จัดการร้าน ทำหน้าที่ให้ดี เข้าใจไหม ไม่งั้นฉันจะไล่แกออก โอ้โห แล้วเรื่องนักร้องคืนนี้ล่ะครับ คุณกิตก็ไม่น่าจะมา ส่วนคุณน้องกายก็คงไม่มาแน่ๆนะครับ เฮ้ย ก็หาคนอื่นมาร้องสิ ไม่เห็นจะยากเลย ถ้ามันไม่มีจริงๆ แกนั่นแหละขึ้นไปร้อง จะดีเหรอครับ คุณโต ขนาดร้องเพลงธรรมดาผมยังเพี้ยน เรื่องของแก แกทำไม่ได้หรอกกัน ครับครับ โตเครียด เพราะงานเมื่อคืนก็ยังไม่เสร็จ สะสาง มีแต่เรื่องวุ่นๆเข้ามาในร้านเขาพักนี้ สงสัยดวงจะไม่ดี ต้องทำบุญซะหน่อยแล้ว โตคิดในใจ เดินหน้าคิดเครียดขึ้นไปในห้องทำงาน ส่วนทางด้านกาย และรอยกลับมาถึงบ้าน วันนี้เขามีความสุขมาก จ้องมองแฟนตัวเอง ทำตาปิบๆ อะไร ก็วันนี้ผมจะทำอาหารให้พี่ลอยกินนะครับ หืม มันจะกินได้ไหมเนี่ย จากที่ยิ้มยิ้มทำตาปิบๆเมื่อกี้ก็ถึงกับหน้างอ หน้าบึ้ง จ้องมอง เออ พี่ล้อเล่นน่ะ พี่อยากกินสิ หิวจะแย่อยู่แล้ว อะไรก็อร่อยไปหมดแหละ แล้วเมนูสารพัดไข่ก็ถูกตั้งขึ้นบนโต๊ะอาหาร ลอยถึงกับตาโต โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลย แต่ในใจไม่ใช่ ไข่คงหมกหลายแผงน่าดู กินดิครับ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย ผมรับรองเมนูไข่ผมถนัด อืม พี่ก็ว่างั้นแหละ ลอยยิ้มเนืองๆ กายเองก็หน้าแดงๆ พี่อะบ้า ทะลึ่ง น้องกายกับลอยกำลังหวานๆกันอยู่ แต่ก้านก็ลุกขึ้น ผมอิ่มแล้วครับ ขอตัว ก้านรีบขึ้นไปบนห้องทันที โดยมีสายตาละมานิดจ้องมองตามไป ถ้าเดินตามไปตอนนี้ได้คงเดินตามไปแล้ว อ้าว พี่ก้านไปแล้ว ของผมไม่อร่อยหรอครับ ว่าไงครับพี่ยังไม่ทันถาม แรมกับมานิดก็ลุกขึ้น แล้วบอกว่าอิ่มแล้ว แล้วขอตัวกลับห้องตัวเอง เขาเป็นอะไรของเขาครับ เออ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ช่างเขาเถอะ มีพี่กินคนเดียวก็พอแล้ว ดีซะอีก พี่ไม่อยากให้ใครกิน พี่จะกินให้หมดเลย จริงนะครับ กายยิ้มทำตาปิบๆให้กับลอย แต่ในใจก็นึกสงสัยท่าทีของก้านที่เปลี่ยนไป ต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับก้านสักอย่างหนึ่ง แล้วทำไมพี่ก้านถึงไม่บอกใคร ทำไมต้องปิด แสดงว่าเรื่องนั้นมันต้องสำคัญมากๆ